อย่างยกตัวอย่างล่าสุดมันก็มีกรณีที่ บิดเบือนแบบน่าเกลียดน่าเกลียดเลย ออกมาพูดนะครับ ในเรื่องของ การจัดสร้างพระ การจัดพระสร้างพระแบบที่ทุกวันนี้อย่างที่เราเข้าใจเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญหลวงพ่อกัน เป็นเหรียญปั๊มก็ออกมาสร้างทฤษฎีใหม่ซะเลยว่าไม่ใช่เหรียญปั๊ม เป็นเหรียญที่การสร้างโดยใช้กรรมวิธีการหล่อต่างหาก ไอ้สิ่งที่พวกคุณเล่นอยู่น่ะมันคือการอุปโลก มันคือวิธีการที่นู่นนี่นั่น พระไม่ได้ปั๊มพระเป็นพระหล่อซึ่ง บอกตรงปัญญาอ่อนมากไอ้วิธีการพวกนี้โคตรปัญญาอ่อนเลยนึกออกไหม คนที่เชื่อก็ปัญญาอ่อนด้วย อย่างวันนี้จริงๆผมไม่ได้ ให้ราคาคนที่จะออกมาพูดนะซึ่งวันนี้ผมก็รู้เกมแหละว่าไอ้เกมวิธีการเนี่ยมันคือการจับคู่ชน ในลักษณะคนทำคอนเทนต์ประมาณนี้เขาจะพยายามหาเรื่องทะเลาะ หาเรื่องการจับคู่ชนกับคนที่เขาเล่นเป็นมาตรฐาน ในการที่เอาชุดข้อมูลขึ้นมาชน อย่างเขาสร้างคอนเทนต์หนึ่งมาว่าอันเนี้ยเฮ้ยพระที่ เราเข้าใจกันมาตลอดเหรียญพ่อกันเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเป็นพระ ปั๊ม เขาก็สร้างทฤษฎีขึ้นมาว่าเป็นพระหล่อแล้วก็จับคู่ชนกันเลยเอาเข้ามาชนข้อมูลกันเลย